đấy cái này là, mấy cái này là, mấy cái này là, mấy là, mấy cái này là, ốc, cái này cái này là, mấy này là, mấy cái này này cái này là, mấy cái này là, này à, Để. เอาไปใส่บนท่าได้นี่ยไดเออขนมเอาเลยอันนี้เลยโอ้ยให้ตัวเด็กน้อยกินก็พอเลยอันนี้นะผูกแกเสื้อนะเอาห้ผูกแกเสื้อนี่มีบังมีบังมีบังเอาให้เลยนุ่งเลยนี่เอาเสื้อผ้ามาให้พร้อมเนี่ยไปแกเสื้อใส่ไปใส่บนทันได้นี่ขนมนี่ยนี่ไงอันนี้หมอนี่ นั่งแล้วล่ะออเห็นเขาพูดได้หนเลยเออนุ่งเอาเลยนุ่งเอาเลยเปลวปนี้ขึ้นให้ใช้นงขึ้นะร็เป็นยังหรือว่ามาใหญ่ให้เนีกายเป็นเนีเออขึ้นอีดูว่ามีขึ้นนะลูก